สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามที่เคารพครับ กลับมาที่ช่อง Cryptony Channel นะครับ โดยใน EP นี้เนี่ยก็มีท่านผู้เล่นท่านหนึ่งที่ Request มาว่า ให้ผมอธิบาย เรื่องของ Task Wall โดยละเอียดนะครับ ซึ่ง EP นี้ผมจะจัดหนักจัดเต็มเลยครับ และอย่างไรก็ตามเนี่ย ใครที่เข้ามาใหม่ก็ ระวังให้ดีๆนะ เพราะว่า Task Wall ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงในส่วนของDaily Task หรือว่า Weekly Task นะมันจะคนละแบบกัน ทีนี้ Task Wall คืออะไร ให้เรามาในส่วนนี้ครับ มันจะเป็นในส่วนของปุ่มที่ รวบรวมภารกิจแล้วก็ survey ให้ในแต่ละวัน ในส่วนนี้เนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 อย่าง ก็คือตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เนาะ คือผมไม่ได้จะอธิบายในส่วนของ Task Wall อย่างเดียว เพราะว่าอาจจะมีท่านผู้เล่นใหม่ด้วย ส่วนแรกเลยก็คือ ส่วนของลำดับ 999 บวกอะไรเนี้ย มันไม่ใช่ลำดับของคนที่มีแรงขุดใน RollerCoin นะ มันจะคนละอย่างกัน อันเนี้ย จะเป็นลำดับของ ปริมาณ RLT ที่ผมสามารถเก็บได้จากการทำแบบสำรวจหรือว่าทำภารกิจ ได้ครบถ้วนถูกต้องตามที่เขากำหนดเอาไว้ ก็อย่างของผมเนี่ยลำดับของผมนะคือมันเกิน 999 คนแรกไป แล้วมันก็จะมีชื่อบัญชีชื่อ Account ของผม ถัดจากในส่วนของชื่อแล้วก็ ภาพอวตารของผมแล้ว มันก็จะเป็นในส่วนของ จำนวนภารกิจที่ผมสามารถทำได้ตลอด 1 สัปดาห์ ก็คือใน 1 สัปดาห์เนี่ย เราจะดูว่าเราทำไปเท่าไหร่ เราก็สามารถดูได้ตรงนี้ ซึ่งของผมณตอนนี้คือมีอยู่ทั้งหมด 24 ภารกิจที่ผมทำได้ โดยสามารถที่จะเก็บเหรียญ Roller Token ได้ทั้งหมด 2.72 RLT นะครับ ถัดมา ในส่วนของ Leaderboard Leaderboard คืออะไร เราก็จะคลิกเข้ามา ในส่วนของ Leaderboard เนี่ย มันก็จะบอกถึงคนที่สามารถหา RLT จาก Survey หรือว่าภารกิจอื่นได้มากที่สุดในโลกประจำสัปดาห์ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 คน 3 คนที่เยอะที่สุดแล้วไล่ลงมาก็จะเป็น 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ไล่มาเรื่อยๆ คือเขาจะแสดงทั้งหมด 10 ลำดับด้วยกัน อย่างที่ท่านเห็นนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะกดออก มาในส่วนถัดมาก็จะเป็น เขาเรียกว่าฟีเจอร์ ก็คือเป็นส่วนที่ทางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโปรแกรม RollerCoin อ่ะ เขานำเสนอ แบบสำรวจหรือว่า task ให้กับท่านผู้เล่นได้ทำกัน ซึ่งถ้าเกิดวันไหนมันมีมันก็จะขึ้นโชว์แต่ถ้าเกิดว่าช่วงเวลาไหนมันไม่มีมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะ ก็คือตลอดวันที่ผมบันทึก ใน ส่วนหน้าเนี้ยคือไม่มี survey เลยไม่มีภารกิจอะไรเลยแต่ถ้าเกิดใครอยากจะหาเพิ่มเติม ให้มาในส่วนของภารกิจและแบบสำรวจที่มีอยู่ทั้งหมด 10 เว็บไซต์ด้วยกัน ก็คือ ให้ท่านผู้เล่นน่ะ เข้าไปที่ไหนก็ได้ แล้วก็ลองทำดู ซึ่งผมต้องบอกกับท่านผู้เล่นไม่ว่าจะท่านผู้เล่นเก่าหรือท่านผู้เล่นใหม่นะครับว่า คือต้องใช้ความอดทนจริงๆแล้วก็ต้องใจเย็นๆเพราะว่าหนึ่งเลยคือเขาเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายสมมุติถ้าเป็นคนที่ทำแบบสำรวจเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายนั้น ถ้าเกิดว่าเราไม่ตรงระบบมันก็จะเด้งออกมาแล้วเขาก็จะหา survey ใหม่ให้ซึ่ง มันใช้เวลาพอสมควรนะครับ แล้วทีนี้ในส่วนของภารกิจใน RollerCoin มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาแยกย่อยให้ฟัง ผมจะยังไม่คลิกหน้าไหนนะเพราะว่าหนึ่งคือผมจะพูดแบบคร่าวๆก่อน ภารกิจใน RollerCoin ที่เอาไว้ใช้ในการหา RLT ฟรีเนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกัน 1 คือการทำแบบสำรวจก็คือจากที่ท่านผู้ชมได้เห็นมันจะโชว์ในหน้านี้ ก็คือมันจะมีแบบสำรวจในแต่ละช่วงแต่ละช่วงพอเวลาเราคลิกเข้าไปอ่ะ มันก็จะบอกว่าเงื่อนไขที่เขาต้องการคืออะไรต้องการกลุ่มคนแบบไหนอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดมันไม่ตรง มันก็จะพาเราออกมาเองแต่ถ้าเกิดตรงเราก็จะสามารถทำไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ทำ survey ครบทุกข้อแล้วเราก็จะได้ RLT ครับ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการโหลดแอปพลิเคชันก็คือ เป็นการส่วนใหญ่เลยนะจะเป็นการโหลดเกมแล้วเราจะต้อง ทำ mission ตามที่เขากำหนดเอาไว้ได้ เราถึงจะได้ RLT ซึ่งอันเนี้ย ผมไม่เคยทำมาก่อนแล้วผมไม่กล้าพูดว่า มันจะเป็นอย่างไรแต่ผมจะอ้างอิงจากในระบบให้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างผมจะกดเข้ามาที่ Offer Toro ดูซิว่ามันจะขึ้นอะไร อันนี้ก็คือเขาจะให้เราเลือกอุปกรณ์ผมก็ด้วยความที่ผมใช้เป็น Android ผมก็กด save ไปเนาะแบบนี้ มันก็จะมี Survey เนี่ยผมอธิบายไปแล้ว ต่อไปมันก็จะเป็นในส่วนของการโหลดเกมแล้วก็เล่นเกมตามเป้าหมาย ผมจะขอยกตัวอย่าง อันนี้ก็แล้วกันนี่เกมนี้ ก็คือพอผมคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ ไม่ต้องสนใจ Error อะไรตรงนี้นะ เพราะว่าคือผมไม่ได้จะโหลด แต่ผมจะมาอธิบายให้ฟัง คือมันก็จะบอกว่าเป้าหมายของเราอะคืออะไร อ่ะ สมมติถ้าเกิดหน้าเมื่อกี้มัน Error เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของหน้านี้เลยก็แล้วกัน เขาบอกเอาไว้ครับว่า ท่านผู้เล่นเนี่ยจะต้อง เล่นให้ถึงด่านที่ 501 หรือว่า 501 ภายในระยะเวลา 10 วัน ถึงจะได้ 1 Roller Token แต่ ผมต้องบอกเอาไว้ก่อนว่า มันมีเงื่อนไขนะครับ 1 เลยก็คือพอท่านผู้เล่นน่ะ เล่นไปจนถึง 501 แล้ว ภายในระยะเวลา 10 วันเนี่ย มันจะต้องรอให้ระบบเขาประมวลว่าเราทำถึงตรงนี้จริงๆนะ อย่างที่ 2 ก็คือ เครื่องที่ใช้ในการเล่นเกม ก็คือใช้โหลดเกมเนี่ยจะต้องเป็นเครื่องเดียวเท่านั้นเป็นหลายเครื่องไม่ได้ แล้วก็อย่าลบแอปจนกว่าจะได้ Roller Token อันนี้คือสิ่งสำคัญนะ 3 ก็คือต้องให้อุปกรณ์ของท่านผู้เล่นเอง เชื่อมต่อกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตตลอดระยะเวลาที่กำหนด อย่าให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดหายครับ นี่คือเงื่อนไขที่เขาจะระบุเอาไว้เมื่อท่านผู้เล่น กดเข้าไปที่รายละเอียด detail นะครับ ซึ่งอันนี้ผมสรุปให้แล้ว มันไม่ใช่แค่เฉพาะของโปรแกรม Offer Toro อย่างเดียว แต่มันจะมีในส่วนอื่นด้วย ก็คือทุกอันเลยที่มีในเรื่องของการโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็เล่นเกม คือต้องรักษาทั้งหมด 3 เงื่อนไขเอาไว้ 1. อุปกรณ์เครื่องเดียว ห้ามใช้หลายเครื่อง 2. อย่าลบแอป 3. ให้สัญญาณอินเทอร์เน็ต รักษาเอาไว้อย่าให้ขาดหายตลอดระยะเวลาที่เล่น เนี่ยจำเอาไว้ 3 ข้อนี้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเป็นในส่วนของ detail ที่เขาอธิบายมานะ ผมไม่ได้เก็บแต้มจากการเล่นเกมในนี้เลยนะ ต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่า 1 คือ ในเรื่องของระยะเวลา แล้วก็ผมซีเรียสในเรื่องของการ เก็บ quest ในรายวันแล้วก็รายสัปดาห์ด้วย ซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่บีบบังคับ ผมก็เลยเลือกที่จะทำเป็น survey ไปดีกว่า เพราะว่าอันนั้นคือได้ชัวร์ๆเพราะว่า คือระบบพวกนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เนื่องจากว่าบางทีอ่ะพอผมโหลดแอปพลิเคชันเข้าไปนะครับ แล้วเขาเล่นๆไป แล้วผมย้อนกลับมาดูในส่วนของ Offer ที่มันโชว์อยู่เนี่ย มันกลับหายไป มันกลายเป็น Error ทีนี้ผมก็เลยลบแอปนั้นทิ้งไปแล้วก็ไม่หา RLT จาก Offer แบบนี้ เป็นเฉพาะ Survey แทน ซึ่ง ถ้าให้ผมแนะนำนะ ในฐานะคนที่เล่นเกม RollerCoin มา 3 ปีเนี่ย ผมแนะนำให้ท่านผู้เล่นนะหา RLT จากแบบสำรวจจะดีกว่า มันจะง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนอธิบาย Task Wall โดยละเอียด ในประสบการณ์ของผมและจากคำอ้างอิงในโปรแกรมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันมี ข้อผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยท่านผู้เล่นมาณที่นี้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านในเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์ลักษณะไหนเกี่ยวกับเกม RollerCoin ต้องการให้ผมสอนอะไร สามารถที่จะคอมเมนต์ลงในวิดีโอ Cryptony Channel ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ